รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้นะครับมาพยากรณ์ ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูนะครับประจำเดือนพฤษภาคมเนาะเป็นเรื่องของปัญหาและอุปสรรคสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะเอาละนะดาวพฤหัสนะก็คือดาวประจำตัวเนาะนะครับตอนนี้ก็อยู่ในราศีกุมนะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าดาวเจ้าเรือนอรินะครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้ดาวเจ้าเรือนอริของเราเป็นเกษตราธิบดีนะคำว่าเกษตรแปลว่ามั่นคงอริแปลว่าการแก้ไขปัญหา นะนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยมันมีการที่จะเคลียร์ได้มันมีการที่จะแก้ได้นะครับแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือดาวที่ไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยแหละนะครับที่มาเกี่ยวข้องมันเลยมันเลยจะมีปัญหาตรงนี้ไอ้ไอ้ภพเรือนเนี่ยโอเคนะดาวเจ้าเรือนอริ นะครับเป็นเกษตรเนี่ยอันเนี้ยโอเคนะแก้ไขปัญหานู่นนี่นั่นศัตรูมีเหตุให้แพ้ภัยตนเองนู่นนี่นะคือพูดง่ายๆว่า สำเร็จผ่านหมดนะเป็นคนที่เก่งเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหาเกี่ยวเรื่องของการงานโดดเด่นหมดแต่ปัญหาที่ต้องระมัดระวังคือไปกุมกับดาวนี้สิครับพระอาทิตย์ พระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสุภะนะครับไปกุมกับดาวเจ้าเรือนอ่ะ นะเอ่ออะไรนะสุภะไปกุมกับดาวเจ้าเรือนอริที่เป็นเกษตรคุณมีเกณฑ์ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะจะสนับสนุนจะผลักดันนะครับให้คุณเนี่ย ได้รับโปรเจกต์ทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้แต่คุณเองจะต้อง เขาเรียกว่าจะต้องตั้งใจแบบ เต็มที่เลยนะถ้าเกิดผิดพลาดมาเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกตำหนิได้นะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยไปกุมกับสุภะเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเขาให้โอกาสเราแต่บางทีเราทำไม่ได้เนี่ยนะครับ มันจะเสียหายแต่ส่วนใหญ่แล้ว คนที่เป็นเดชศรีมนตรีส่วนใหญ่จะผ่านนะแต่ถ้าเกิดดาวศุกร์ปีนี้กลายเป็นการกินีนั่นแหละปัญหาเนี่ยจะเกิดแต่ก็ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่สำเร็จเลยนะมันก็ห้าสิบ ห้าสิบอ่ะมันอยู่ที่ตัวคุณเนี่ยแหละว่าจะไฟได้ไหมอะไรประมาณนี้นะนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าดาวที่เป็นเกษตรเนี่ยจะทำให้ภพนั้นเรือนนั้นเข้มแข็งแต่ก็ถ้าเป็นการกินีจรนี่หนักนะครับต้องจะลำบากนิดนึงเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะดาวเจ้าเรือนอริเราเนี่ยยังไปกุมกับดาวนะฮะพระราหูนะครับคือพระราหูเองเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นเจ้าเรือนการติดต่อ อยู่แล้วนะครับและดาวเจ้าเรือนติดต่อก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนอรินะแต่ด้วยดาวที่เป็นเกษตรใช่ไหมเราก็ต้องบอกว่าสำหรับราหูเนี่ยที่เจอกับพระศุกร์เนี่ยที่เป็นเกษตรเนี่ยยังพอทนหน่อย นะเขาเรียกว่ายังพอทนหน่อยที่ที่มันยังไม่ค่อยร้ายแรงเท่าไหร่นะครับมันก็พอแบบก้อมแก้มก้อมแก้มนิดนึงนะก็ระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมนะอย่าแสดงอย่าเม้นอะไรที่มันเกี่ยวกับคนหมู่มากนะครับนะแล้วก็เวลาดาวพระราหูเนี่ยตกอริจริงๆพระราหูตกอริเนี่ยเขาเรียกว่าราหูขันธพลเลยนะ นะขันธพลก็แปลว่าเก่งนะแบบ สู้อะไรเงี้ยนะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับนะแต่ก็ยังว่านะครับเวลาไปอะไรก็แล้วแต่เวลาไปเจอกับอริเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับมันมันมีเหตุให้หงุดหงิดใจอ่ะกับคนสนิทเนี่ย อาจจะเป็นคนสนิทคนข้างบ้านคนรู้จักกันมานานไม่อึดอัดใจก็ทางใดทางหนึ่งเนี่ยนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับนะแล้วยังไปเกี่ยวข้องกับอะไรอีกดาวพระพุธเอา นะครับดาวพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนคู่ครองเลยนะครับแล้วก็เป็นอีกเรือนหนึ่งนี่ก็เป็นเจ้าเรือนการงานเลยเขาเรียกว่ากรรมะ นะก็ทั้งว่าทั้งคู่ครองทั้งกรรมะตกอริหมดเลยนะเพราะตัวอริก็คือให้เราเองก็ระมัดระวังนะเกี่ยวเรื่องของคู่ครองเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรต่างๆนะก็ส่วนใหญ่น่าจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ ในลักษณะการประสานงานอะไรประมาณนี้เราต้องมีเกณฑ์ที่จะไปคุยกับคนนู้นคนนี้มีการติดต่อนะครับนะแล้วก็ติดต่อกับเพศตรงข้ามนะหรือคู่ค้าคู่หุ้นคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยมันยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะมันก็อาจจะมีแบบ ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่ามันอยู่ในกรอบของความสำเร็จนะต้องบอกว่าอย่างนี้นะเพราะว่าดาวศุกร์เป็นเกษตรเนี่ยนะครับนะดาวอื่นที่เข้ามาเนี่ยก็คือเป็นลักษณะเหมือน ดาวที่มีปฏิสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องของสายงานเนี่ยที่มัน ที่มันจะต้อง action มันจะต้องลุยมันจะต้องมีการวางแผนมันจะต้องมีการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อให้งานมันสำเร็จนะแต่ถ้าเกิดในก๊กนี้ไม่มีดาวศุกร์สักองค์นี่เนี่ย โดนเต็มๆเลยนะปัญหาอะไรต่างๆคุณโดนเต็มๆนะแต่พอมีดาวศุกร์เข้าไปเนี่ยด้วยอิทธิพลของเกษตรเนี่ยช่วยได้นะแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะนะอย่าให้ดาวศุกร์ปีนี้เป็นกาลกินีแล้วกันจรนะถ้ากลายเป็นกาลกินีจรมันมันจะทำให้ไอ้ปัญหามันลุกลามขึ้นได้เหมือนกันนะก็ก็ก็อยากจะต้องให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับเอาละนะต่อไปเรามาดูดาวเจ้าเรือน มรณะเนาะ นะครับดาวเจ้าเรือนมรณะคือดาวจันทร์เนาะ นะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า จะต้องระมัดระวัง ช่วงไหนบ้างนะครับนะเอาละนะก็ดาวเจ้าเรือนมรณะให้ระมัดระวังนะตอนที่นะครับอยู่ในราศีธนูอ่ะราศีธนูก่อนนะในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สองแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่สามสิบ นะครับเวลาเที่ยงคืนสามสิบเก้านาที นะเขาเรียกมรณะกุมรักมรณะกุมรักเนี่ยบางทีมันมีเรื่องที่เรา สะเทือนใจก็ได้หรือเศร้าโศกเสียใจนะครับที่เกิดจากคนใกล้ชิดคนสนิทคนสนมนะอะไรประมาณนี้หรือว่าเครียดกับในเรื่องของปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนะแล้วบางทีปัญหาทางออกไม่ได้มันก็นะจิตตกมันนั่งเสียใจเนาะนะอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นะครับนะต่อไปดาวเจ้าเรือนมรณะเข้าไปอยู่ในเรือนมังกรนะครับให้ระวังเรื่องการเงิน สองถึงสี่ นะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนะก็เรื่องของรายได้นะครับรายรับรายจ่ายอะไรเงี้ยก็วางแผนนิดนึงนะครับต่อไปมรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสหชะแล้วก็กลุ่มตนุรักเรานะครับนะในช่วงของวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดเวลาเที่ยงคืนนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยให้ระมัดระวังนิดนึงนะเกี่ยวเรื่องของสุขภาพด้วยนะดูแลสุขภาพหน่อยนะแล้วก็เกี่ยวในเรื่องของสังคมพยายามอย่าไปเม้มอย่าไปไลฟ์หรือไปแสดงความคิดเห็นอะไรที่มันไปยุ่งคนหมู่มากอ่ะนะแล้วก็ระวังในเรื่องของการติดต่อการเดินทางการประชาสัมพันธ์นะยังไงต้องมีสตินิดนึงนะจ๊ะเอาละต่อไป นะเข้าไปในราศีมีนในวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้านะเวลาเอ่อหกนาฬิกา หกโมงเช้านะสามสิบแปดนาที อันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องมรณะของของพันธุนะก็คือระวังเรื่องของร้อนๆในบ้านการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้านนะหรือบางทีเนี่ยเป็นช่วงที่เอ่อเดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยที่ดินนะมีเกณฑ์ที่อยากอยากจะขายบ้านขายที่ดินขายรถอะไรประมาณนี้นะก็มีเกณฑ์อยู่รับอย่างนี้เหมือนกันนะครับนะแต่ว่าดาวมันเดินเร็วนะก็อาจจะไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับอาจจะมีการติดต่อเข้ามาแค่นั้นแป๊บนึงนะแล้วก็เดี๋ยวดาวก็ย้ายแล้วนะครับ เอาละนะต่อไปก็ในช่วงของเข้าราศีเมษนะเก้าถึงสิบสองเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีอันนี้จะเป็นในเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องสัตว์เลี้ยงคนใช้ผู้ใต้บังคับบัญชานะ คนที่ต่ำกว่านะครับอาจจะทำความลำบากหรือเดือดร้อนให้เราได้นะครับส่วนนี้ต้องระมัดระวังนะแล้วตอนเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภเนี่ย นะครับวันที่สิบสองถึงวันที่สิบสี่เวลาตีสองสี่สิบแปด นะคือตรงนี้ก็ต้องบอกว่านะครับดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยก็ไปกุมกับดาวหลายๆดวงนะ นะครับตามภพเรือนอดีนะมรณะไปอริเนี่ยอันนี้จบไม่มีปัญหาแต่ว่ามรณะที่ไปเจอดาวต่างๆเนี่ยก็จะเกิดเรื่องวุ่นวายพอสมควรแหละหลายเรื่องนะส่วนนี้ก็ระมัดระวังจะทำการอะไรยังไงต้องมีสติมากๆเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะเสียหายพอสมควรนะครับต่อไปดาวเจ้าเรือนมรณะเข้าไปในราศีเมถุนวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบเจ็ดเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสามนาที นะครับอันนี้ระวังเรื่องของคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาเพื่อ แฟนนะครับนะอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันหรือไม่เข้าใจหรือต้องไปดูแลเกี่ยวเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับระวังนิดนึงนะครับเอาละต่อไปนะก็อยู่ในราศีสิงห์เนาะสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีนะอันนี้ระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะครูบาอาจารย์คนที่เคารพนับถือนะหรือเป็นในเรื่องของความคิดเห็นอะไรต่างๆอาจจะไม่ไม่ลงตัวนะมีการประชุมประชุมกันเกี่ยวเรื่องของแผนงานการดำเนินอะไรประมาณนี้มันยังไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะมันอยู่ในช่วงที่ต้องเก็บข้อมูลก่อนนะครับมันยังไม่ตกผนึกนะนะครับอะไรประมาณนี้นะก็คุยด้วยเหตุผลก็ก็น่าจะผ่านไปได้นะครับต่อไปนะครับในราศีกันในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสามเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีก็ระวังเกี่ยวเรื่องของการงานนะมรณะกัมมะเนี่ยบางทีเศร้าโศกเสียใจนะกับหน้าที่ความรับผิดชอบที่เราทำบางทีอาจจะทำไม่ได้ตามเป้าไม่ได้เป้าหมายหรือบางครั้งแจ็คพอตนะบริษัทเขาปิดตัวเราก็ต้องออกด้วยอะไรด้วยนะครับก็ต้องต้องระมัดระวังแต่ผมดูแล้วชาวราศีธนูเนี่ย นะครับดาวด้วยด้วยดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรตรงนี้อันนี้ช่วยช่วยได้เยอะเลยเรื่องของการเงินเนี่ยนะก็ไม่น่าที่จะแจ็คพอตหนักๆถึงขั้นต้องโดนไล่ออกจากงานนะอะไรประมาณนี้แต่ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายงานแหละนะครับถึงถึงจะมีปัญหานู่นนี่นั่นเดี๋ยวสักพักก็ได้งานนะครับนะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้เอาละนะต่อไปก็อยู่ในราศีตุลยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับในเรื่องของลาภผลนะ เรื่องของลาภผลรักษาทรัพย์ไม่อยู่ถูกคนเบียดเบียนนะมีคนขอหยิบขอยืมเงินทองอะไรประมาณนี้นะครับต้องระมัดระวังจะเดินเจอเหินอะไรก็นะครับระมัดระวังอาจจะถูกคนเบียดเบียนได้นะจะเอาละนะยังไงก็นะในเรื่องของปัญหาอุปสรรคสิ่งที่ต้องระวังก็สำหรับชาวราศีธนูก็นะครับมีแค่นี้นะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับก็ท่านใดถูกใจก็ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมกดเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขเก้าเลขสองเลขอะไรก็ได้นะเพื่อเป็นการตอบโต้ทำให้ YouTube มองเห็นช่องผมนะครับเพราะว่าช่องผมอย่างที่รู้กันก็คือเหมือนจะถูกปิดกั้นนะครับเราก็ใช้วิธีนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาหน่อยนะครับก็ก็รู้สึกดีใจที่ เอฟ ซี ช่วยเหลือนะครับผมเอาละนะผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับรวยๆเฮงๆปังๆนะครับ